หมอซุนยัตเซน เชเกวารา เหล็งศรีจันทร์และอื่นๆลุกขึ้นปฏิวัติ ภาพ จากซ้ายเชเกวารา ซุนยัตเซน เหล็งศรีจันทร์ รู้จักหมอนักปฏิวัติซุนยัตเซน เชเกวารา เหล็งศรีจันทร์และอื่นๆลุกขึ้นปฏิวัติ ซุนยัตเซน คศ 1866 ถึง 1925 เกิดในมณฑลกวางตุ้งของจีนเมื่ออายุ 12 ปีออกเดินทางกับมารดาไปอยู่กับพี่ชายที่เมืองฮาวาย ที่นั่นนอกจากช่วยงานพี่ชายเขายังได้มีโอกาสศึกษาและเห็นโลกกว้าง ทำให้หวนคิดถึงความไม่เป็นธรรมในสังคมจีน ปี 1883 ภาพ ซุนยัตเซนสมัยอยู่ที่ซานฟรานซิสโก เมื่อซุนยัตเซนกลับประเทศจีนจึงเกิดความคิดที่จะพัฒนาบ้านเกิดตน เขาพยายามปลุกระดมชาวบ้านให้เกิดสำนึกที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมโจมตีอำนาจมืด ขุนนางชั่ว ประเพณีอันล้าหลังงมงายจนเกิดเป็นเรื่องวุ่นวายและทำให้ชาวบ้านโกรธแค้นอย่างมาก บิดาจึงส่งตัวเขาไปศึกษาต่อที่ฮ่องกง ซุนยัตเซนเข้าศึกษาในวิทยาลัยการแพทย์ตะวันตกของฮ่องกงจนจบ และถูกขนานนามว่าด็อกเตอร์ ซุนยัตเซน อาชีพแพทย์ทำให้ซุนยัตเซนรับรู้ความทุกข์ของผู้คนที่มาให้รักษา ที่ต่างเป็นคนยากจนไม่มีอนาคตในสังคมที่สิ้นหวังการปกครองภายของราชสำนักชิงทำให้จีนก้าวไม่ทันความเจริญและการเปลี่ยนแปลงของโลก เขาเริ่มตระหนักว่าไม่ใช่แต่ร่างกายเท่านั้นที่ต้องการการรักษา ยังต้องรักษาความคิดและจิตใจของคนอีกด้วย ซึ่งประเทศจีนตอนนั้นก็เปรียบเสมือนคนป่วยคนหนึ่ง ซุนยัตเซนจึงเริ่มบทของ นักปฏิวัติ หรือเป็นหนึ่งในหมอนักปฏิวัติและเป็นผู้นำในการปฏิวัติซินไห่โค่นล้มราชวงศ์ชิงลงทำให้ระบอบการเมืองในรูปแบบศักดินาเผด็จการที่อยู่คู่กับประเทศจีนมาเป็นเวลายาวนานถึงกว่า 2,000 ปีสิ้นสุดลง หมอเหล็ง หรือร้อยเอกขุนทวยหาญพิทักษ์ เหล็งศรีจันทร์ คศ 1882 ถึง 1959 พศ 2425 ถึง 2502 ก็เป็นหมอนักปฏิวัติเขาเกิดที่ตำบลบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ธนบุรีสำเร็จวิชาแพทย์จากโรงเรียนแพทยาลัยในศิริราชพยาบาล จากนั้นก็เข้ารับราชการเป็นนายแพทย์ในกองทัพ จนได้ยศร้อยเอก คศ 1908 พศ 2452 และได้บรรดาศักดิ์เป็นขุนทวยหาญพิทักษ์ คศ 1909 พศ 2453 และยังเป็นแพทย์ส่วนพระองค์ของเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ต้นเดือนมกราคม รศ. 130 คศ.
1911 พ.ศ. 2454 ร้อยตรีเหรียญศรีจันทร์และร้อยตรีเนตร พูนวิวัฒน์ไปพบหมอเหล็งเพื่อเล่าถึงความประสงค์ของพวกเขา และเชิญมาเป็นหัวหน้าของกลุ่มซึ่งหมอเหล็งก็ตอบตกลงเข้าและบ้านของหมอเหล็งที่ถนนสาทรจึงเป็นที่ประชุมคณะพรรครศ. 130 ครั้งที่หนึ่ง คณะปฏิวัติรศ. 130 จึงมี หมอ เป็น หัวหน้า เหมือนคณะปฏิวัติจีนมีหมอซุนยัตเซ็น พันตรีหลวงวิคอเนศประสิทธิวิทย์ อัตอหสิตเวช คศ 1874 ถึง 2506 พศ 2417 ถึง 2506 นักเรียนแพทย์เลขประจำตัวหมายเลขหนึ่งของราชแพทยาลัยเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกๆของพระอาจวิทยาคม นายแพทย์ ยอดบี แม็กฟาร์แลนด์ นอกจากการรักษาผู้ป่วยแล้วอัตอายังมีส่วนร่วมในการผลิตวัคซีนขึ้นครั้งแรกในไทย เมื่อกระทรวงธรรมการส่งพระบำบัดศัพท์ นายแพทย์ แฮน อดัมเสน โรคแพทย์ใหญ่ผู้ตรวจการในกรมพยาบาลและหมออัตแพทย์ผู้ช่วยไปศึกษาวิธีผลิตวัคซีนป้องกันโรคระบาดสัตว์พาหนะที่ประเทศฟิลิปปินส์ในเดือนมกราคม คศ 1903 พศ 2446 ซึ่งทั้งสองท่านได้ไปเห็นวิธีการผลิต พันธุ์บกโพไข้ทรพิษ จึงได้ศึกษาวิธีการผลิตมาด้วยจนนำมาสู่การจัดตั้งสถานผลิตวัคซีนขึ้นครั้งแรกในไทย คศ 1911 พศ 2454 นอกหมอเหล็งอัตเป็น หมอ อีกท่านที่เข้าร่วมการปฏิวัติรศ. 130 ที่แม้จะไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็เป็น อิฐก้อนแรก ที่ทำให้เกิดระบบประชาธิปไตยดังที่พระยาพหลพลพยุหเสนา พจน์พหลโยธิน หัวหน้าคณะปฏิวัติ 2475 กล่าวว่า ถ้าไม่มีคณะคุณก็เห็นจะไม่มีคณะผม นอร์แมนเบทูน คศ 1890 ถึง 1939 นายแพทย์ชาวแคนาดาผู้สนับสนุนยุคแรกขององค์การแพทย์เพื่อสังคม เบทูนมักไปหาการรักษาพยาบาลฟรีแก่ผู้ยากไร้ เขาเรียกร้องรัฐบาลแคนาดาและเพื่อนร่วมอาชีพให้ปฏิรูปบริการสุขภาพของแคนาดา คศ 1936 เขาไปเป็นศัลยแพทย์บาดเจ็บแนวหน้าที่สนับสนุนรัฐบาลสาธารณรัฐในช่วงสงครามกลางเมืองในสเปน คศ 1938 พรรคคอมมิวนิสต์แคนาดาและสหรัฐอเมริกาส่งเบทูน แพทย์ศัลยกรรมทรวงอกชื่อดังเดินทางไปยังจีน เพื่อให้เป็นแพทย์แนวหน้าในสงครามต่อต้านญี่ปุ่น เบทูนเขียนจดหมายกล่าวลาภรรยาว่า ผมจะไม่ยอมอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยการเข่นฆ่าและโกหกโดยปราศจากการลุกขึ้นต่อสู้ ผมจะไปประเทศจีนประเทศที่ผมสามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้อย่างเต็มที่ ที่โรงพยาบาลสนามของกองพลที่ 8 กองทัพปฏิวัติจีนที่ขาดแคลนทั้งแพทย์และอุปกรณ์เบทูนยังเขียนรายงานถึงเหมาเจ๋อตุง เสนอให้สร้างโรงพยาบาลแนวหลังอย่างเป็นทางการ และได้รับการตอบรับอย่างเร่งด่วน ในการจัดสร้างโรงพยาบาลสาธิตซงเหยียนโข่วที่อู่ไถซาน ที่นี่เบทูนทำการผ่าตัดเพื่อช่วยชีวิตคนไข้มากกว่า 10 รายต่อวันเพื่อแข่งกับเวลาในการรักษาแต่ละชีวิตที่ส่งมาหาเขา แต่เมื่อสงครามมีความรุนแรงมากขึ้นเบทูนตระหนักว่า โรงพยาบาลถาวรไม่ใช่คำตอบที่ดีต่อไป เขากับคณะแพทย์จึงตัดสินใจให้บริการเคลื่อนไปตามสมรภูมิรบต่อต้านญี่ปุ่นทางภาคเหนือของจีน ช่วยรักษาและสร้างขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารรบแนวหน้าได้เป็นอย่างมาก เพราะความรีบเร่งในการรักษาพยาบาลเบทูนได้รับบาดแผลที่มือ ก่อนจะติดเชื้อและเสียชีวิตในปี 1939 ที่หมู่บ้านหวงซือโขมณฑลเหอเป่ยทางการจีนจัดพิธีไว้อาลัยและบรรจุศพอย่างสมเกียรติ ปี 2009 นอร์แมนเบทูนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิตรชาวต่างชาติ 10 อันดับแรกของจีน เออร์เนสโต เกวารา เดลาเซอร์นา เออร์เนสโต เกวารา เดลาเซอร์นา หรือเชเกวารา คศ 1928 ถึง 1967 ครอบครัวชนชั้นกลางฐานะดีในอาร์เจนตินาเขาเป็นนักทฤษฎีและนักวางแผนในสงครามกองโจร และเป็นคอมมิวนิสต์ผู้โดดเด่นในการปฏิวัติคิวบา ภาพ เชเกวารา เมื่อครั้งเป็นนักศึกษาแพทย์เกวาราและเพื่อนท่องเที่ยวไปทั่วอเมริกาใต้ ด้วยรถจักรยานยนต์เมื่อปี 1951 นั่นทำให้เขาได้เห็นและหันมาสนใจปัญหาทางสังคมในหลายพื้นที่ ที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทำให้เกวาราอุทิศตนให้กับอุดมการณ์มาร์กซิสต์และเป็นอีกหนึ่งหมอนักปฏิวัติ เกวาราเดินทางไปยังเม็กซิโกและได้พบกับฟิเดลและราอูล คาสโตรซึ่งหลบหนีคดีการเมืองเกวาราได้เป็นมือขวาที่คาสโตรไว้วางใจ และทำงานจนสามารถปฏิวัติยึดอำนาจในคิวบาสำเร็จ แต่หลังเดือนเมษายน 1965 เกวาราลาออกจากตำแหน่งในคณะรัฐบาลคิวบา เดินทางไปคองโกเพื่อร่วมการปฏิวัติกับกองกำลังท้องถิ่น ปี 1966 เดินทางไปโบลิเวียเพื่อสร้างหน่วยรบกองโจรต่อสู้กับกองทัพโบลิเวีย วันที่ 9 ตุลาคม 1967 เกวาราถูกหน่วยรบพิเศษของโบลิเวียจับกุมและยิงเสียชีวิต ทันทีที่เกวาราเสียชีวิตเขาได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์สำคัญในฐานะนักปฏิวัติผู้ได้รับความชื่นชมอย่างกว้างขวางจากกลุ่มวัยรุ่นฝ่ายซ้ายในยุโรปตะวันตกและอเมริกาเหนือในยุค 60 ซึ่งเกิดกระแสปฏิวัติไปทั่ว อะไรทำให้เกิดหมอนักปฏิวัติ หลู่ซิ่นชื่อจริงว่าโจวซู่เหริน คศ 1881 ถึง 1936 นักประพันธ์ที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดของจีนใหม่ เจ้าของผลงานเขียนโด่งดัง ประวัติจริงของอาคิล ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน ญี่ปุ่น ไทยและอื่นๆ เมื่อหลู่ซิ่นอายุ 23 ปีได้รับทุนไปศึกษาต่อที่ญี่ปุ่น เขาเลือกเรียนวิชาการแพทย์ด้วยความหวังที่จะเป็นเครื่องมือ กู้ชาติ แต่ภายหลังเขาก็เปลี่ยนมาศึกษาทางปรัชญาและวรรณคดี โดยให้เหตุผลว่า วิชาแพทย์ไม่มีความสำคัญอย่างที่คิดไว้เลย ในเมื่อประชาชนของประเทศที่อ่อนแอและล้าหลังแล้ว ไม่ว่าจะตายลงไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บสักเพียงไรก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่น่าอนาถใจ และก็ไม่จำเป็นจะต้องถือว่าเป็นเรื่องเคราะห์กรรมอะไรเลยด้วยซ้ำไป เพราะเหตุนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดจึงได้แก่ การเปลี่ยนแปลงจิตใจของพวกเขานับแต่นั้นเป็นต้นมาข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกว่าวรรณคดีคือปัจจัยที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้